สวัสดีครับพบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้ เราจะมาดู หุ้นกันนะครับ ตลาดปิดนะ ตลาดปิดละนะครับสำหรับวันที่ 18 นะ ก็ลบไปที่ 2.72 จุดนะครับอ่ะคราวนี้ เรามาดูกันบ้างเนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเค ไม่ได้เจอกันนานนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย <laughs> เซ็ตนะก็อย่างที่ผมได้ พูดไปนะครับ ก็อย่างที่ผมได้พูดไปว่า เมื่อ ปลายปีที่แล้วนะครับ ว่าเซ็ตเนี่ยเขาจะขึ้นไปนะครับขึ้นไปยืนเหนือ 1,400 แล้วก็สังเกตดีๆว่า 1,431 ผ่านได้ไหม ถ้าผ่านไม่ได้เขาก็จะลงต่อตามแนวโน้มหลักนะครับ แนวโน้มหลักเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้เขาก็ลงมาตามที่พูดไว้นะครับ อ่ะโอเค คราวนี้ ลงมาแล้วเนี่ย มันจะ มีแนวรับที่ตรงไหนนะครับ บริเวณแรกคือ 1,373 เดี๋ยวผม เพิ่ม ตัวหนังสือให้มันใหญ่ขึ้นดีกว่า โอเค ใหญ่พอไหมอ่ะ 1,373 คือเส้นชมพูนี้นะ ตรงนี้นะ ถ้ารับไม่อยู่ก็ 1,354 นะครับ 1,354 โอเค คราวนี้ เราต้องดูกันนะ เราต้องดูกันว่า แนวแรก 1373 เอาอยู่ไหมนะครับ ต้องลุ้นนะ ต้องลุ้นนะครับ ถ้าเอาอยู่ทำไมถึงบอกว่าต้องลุ้นเนาะอ่ะผมเอาตัวนี้ออกก่อน ถ้าเอาอยู่เนี่ย เราก็จะลุ้นว่า เอ้ย มันเป็น pattern กลับตัว เพราะว่ามันไม่ทำ lower low ถูกไหม แล้วก็ขอให้เขาทะลุ 31 ไปให้ได้ ก็หวังว่าจะเป็น ประมาณนี้ มองภาพออกไหมถ้านะครับ 1373 รับอยู่นะ 1373 รับอยู่ ไม่หลุดนะ หรือว่าถ้ารับไม่อยู่ก็ได้นะ แต่ขออย่างเดียวขอให้ไม่หลุด 1354 ขอให้ไม่หลุด 1354 เนี่ย เราจะ ดันขึ้นไปได้ เราจะดันขึ้นไปได้นะครับ โอเคนะ คราวนี้เรา มาดูหุ้นรายตัวกันดีกว่า เรามาดูหุ้นรายตัวกันนะครับ อ่ะเจ้าตัวแรกนะครับ BBL ทรงเนี่ย เหมือนกับเซตเลย แต่ว่า แย่กว่า เพราะว่าเขาหลุด low นะครับ เซตเขายังไม่หลุด low เห็นไหม เซตเขายังไม่หลุด low นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ไม่สวยแล้วนะ เห็นปะ เนี่ย หลุดไปละ ก็ต้องรอดูที่ แนวรับนะครับ รอดูที่แนวรับ 142 บาท อ่ะ142 บาท รับอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวดูกัน นะครับ142 รับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับไม่อยู่นะครับเดี๋ยวผมหาให้อีกก่อน หาให้ก่อน โอเค มันเจอตรงนี้ แนวรับที่ อ่ะ135อ่ะ135นะครับ ก็ อย่าเพิ่งถึง135เลยเนาะขอให้ 142 รับให้อยู่แล้วกันนะ สำหรับใครที่ มีหุ้นนะครับ ใครที่มีหุ้นตัวนี้ก็ สู้ๆนะครับ หรือว่าคุณก็ไปซื้อ block trade ไว้นะ คุณก็ไปซื้อ block trade ไว้ว่าฉันจะ short นะ ซื้อว่ามันลงไปเพื่อ freeze ขาดทุนของเราไว้นะครับ โอเค ตัวถัดมา AOT AOT เนี่ย ที่เรามองไว้นะ ที่เรามองไว้แผนเราเนี่ยคือตรงนี้ใช่ไหม เรียบร้อย โดน stop loss นะครับ โดน stop loss นะ โดนก็โดนไปนะครับ โดนก็โดนไป เราก็เลื่อนแนวต้านนะสร้างแนวต้านขึ้นมาใหม่ โอเค เมื่อกี้ นะครับ เราเทรดสวนไงนะครับ เทรดสวนเทรนไปเนาะตอนนี้ก็ ลงมาตามเทรนนะครับ ลงมาตามเทรนละ ตอนนี้ อันนี้ก็เอาออก แนวรับของเขาอยู่ที่นี่เลย58นะครับ58เนาะ58นะแนวต้าน64บาท25สตางค์ แล้วก็แท่ง มันยังเป็นสีแดงแบบนี้มีโอกาสลงไปนะ ประมาณนี้ ก็คือแนวรับแรก58บาทแนวรับถัดไป55บาท50สตางค์นะ ขาลงนะขาลงนะครับอย่าเพิ่ง เข้าไปรับนะ โอเคถัดมา ตัว PTT หลุดนะหลุดแล้วนะครับเป็นแนวโน้มขาลงแนวรับแรกอยู่ที่32บาท50สตางค์ แนวรับที่2 31บาท25นะครับเรามองนะว่าเขาจะเป็นรูป ตัว M แบบนี้ปืด แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นจุดที่น่าสนใจนะจุดที่น่าสนใจ อาจจะเป็น บริเวณ31บาทหรือ29บาท75สตางค์นะ สองแนวนี้นะครับตรงนี้คิดว่าไม่น่า เนาะไม่น่า โอเค ถัดมา KBank เป็นแนวโน้มไซด์เวย์ นะครับที่เราคุยกันไว้ว่าเขามีโอกาสขึ้นมาทดสอบด้านบนใช่ไหมเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ รอให้เขาลงมาข้างล่างเราค่อยว่ากัน ค่อยซื้อสวนขึ้นไปนะครับเพราะว่าอะไร นี่ไงก็ แบบนี้เห็นไหม เนี่ยครับเขาจะพยายามเคลื่อนที่อยู่ในกรอบตรงนี้เพราะฉะนั้นซื้อให้ได้เปรียบรอข้างล่างนะ รอข้างล่าง ถัดมา BDMS BDMS ชนแนวต้านที่27บาท75สตางค์แล้วไม่ผ่าน แบบนี้ แบบนี้เราให้ stop loss ไว้ตรงนี้อ่ะโอเคนะคือ26บาทนะ26บาทถ้าหลุด26บาทยอมนะครับถ้าใครที่มีหุ้นนะใครมีหุ้น26บาทยอมนะครับหรือว่า ถ้าแบบ26บาท50ก็ยอมก็ได้เพราะว่ามันจะหลุดโลไอ้ตรงนี้หลุดโลตรงนี้นะ แล้วแต่นะครับ ถัดมา PTTEP PTTEP แหม ทำแผนไว้นะไม่ขึ้นนะครับไม่ขึ้นแบบนี้ก็ลงต่อครับ ไม่ขึ้นแบบนี้ก็ลงต่อนะ แสดงว่า ไม่อยากไปละ ขอลงไปสะสมกำลังที่ข้างล่างดีกว่าเนี่ยข้างล่างก็จะมีแนวรับเนาะ แถวๆนี้เห็นไหม มีแนวรับแถวๆนี้นะครับ2แนวเพราะฉะนั้นสำหรับเจ้าตัว PTTEP รอบนี้ก็รอแถวนี้นะ รอดูว่าเขาจะลงมา ให้ได้ซื้อหรือเปล่าถ้าได้ซื้อก็ขึ้นไปแบบนี้ประมาณนี้แผนก็ประมาณนี้นะ ถัดมา ตัว Delta นะ Delta ก็เป็นแนวโน้ม ขาลงนะครับตามแผนเราก็ยังมองว่าเราจะรอที่70บาท72บาทโซนนี้นะถ้าไม่ลงมาเราก็ไม่เอานะครับ แนวต้านอยู่ที่86บาท25นะ แนวรับ70บาท73บาทโซนนี้ CPO อ่ะแนวโน้มขาลงชัดเจน ใช่ไหมเราก็รอนะครับรอที่50บาท50สตางค์51บาท50สตางค์นะ ถัดมา IVL ก็ลงเหมือนกันนะครับ ลงทุกตัว นะ ลงตามเซตนะ แนวรับอยู่ที่23บาท90สตางค์นะ คือตรงนี้23บาท90สตางค์ ไม่ใช่สิ23บาทนะ23บาท23บาท90ราคาปิดเนาะ โอเคนะครับ23บาทถ้าหลุด23คือเขาจะทำ lower low ไม่ดีนะ ถ้าหลุดตรงนี้ไม่ดีนะครับ แบบนี้เห็นไหม ขึ้นไปไฮเดิมอยู่แถวนี้ ไม่ผ่านแบบเนี้ย ทำ lower low ก็ แนวถัดไปค่ะ20บาท20สตางค์เลยนะ ระวังนะครับ ถัดมา KTB ลงเหมือนกันนะ ลงเหมือนกันตอนนี้หลุดแนว18บาทหรือยังหลุดละ เพราะว่าแนวรับเราให้ไปคือ18บาทตอนนี้เขาปิดที่17บาท80นะครับ ไม่ค่อยดีนะ มีแนวรับอีกทีคือ17บาทนะ17บาทนะครับสำหรับตัว KTB เนาะ อย่าเพิ่งเข้าไปรับนะครับอย่าเพิ่งเข้าไปรับถ้าจะรับก็รอแถว โซนเนี้ย17บาทหรือว่า16บาทเนี่ย โซนแนวรับข้างล่างดีกว่านะ อย่าเพิ่งรีบเข้าไปรับนะครับ ถัดมา WHA จบรอบไปแล้วนะ จบรอบไปที่เรียบร้อยนะครับ confirm ว่าฉันจบแล้ว เห็นอะไรไหม นี่ลงมาปุ๊บ เป็น pattern อันนี้คือเป็น pattern ขาขึ้นใช่ไหมนี่ขาขึ้นปุ๊บ คราวนี้ถ้ามันจะขึ้นต่อมันต้องสูงกว่าไอ้ตัวนี้ใช่ไหม แต่ไม่สูงกว่า แต่ไม่สูงกว่านั่นหมายความว่า เขาเปลี่ยน แนวโน้ม ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว high เป็นตัว low Lower high lower low เห็นไหมครับ ก็จะเป็นสีชมพูตัวนี้ เปลี่ยนดีกว่ามันไม่ชัด สีน้ำเงิน ปืด ปืด ปืดแบบนี้ pattern อะไร ขาอะไรเอ่ย ขาลงนะ ขาลงนะครับ เพราะฉะนั้น WHA ไม่เทรดแล้วนะ ถ้าจะเทรดอีกทีรอดูที่ 4 บาท ถัดมา TU เฮ้ย ไม่อ่านลายกลุ่มนี่นาตัวนี้ไม่อ่านลายกลุ่ม เพื่อนเขาลงตัวนี้เป็นขาขึ้นเฉยเลยนะครับ แนวรับอยู่ที่ 14 บาท แนวต้านอยู่ที่ 16 บาท 10 สตางค์นะสำหรับเจ้าตัว TU ใครที่มีหุ้นก็ถือต่อไปเนาะ อันนี้ถือว่าโอเค ตัวถัดมา CPN แนวโน้มขาลงนะครับ แนวโน้มขาลง อันนี้คือเราก็ อ่านกราฟว่าเฮ้ยตั้งแต่วันประมาณช่วงวันที่ 9 นะครับเขายังจะลงได้ต่อเนื่องนะ เขายังจะลงได้ต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รอดักซื้อที่ 60 บาท 75 สตางค์ 62 บาทประมาณนี้นะครับ ถ้ายังไม่ถึงเราก็ยังไม่เอาเนาะ ถัดมา BH นะครับ ตัวนี้พยายามขึ้นนะ พยายามขึ้นอยู่นะ แล้วทำแนวรับไว้ตรงนี้ โอเคนะ คือบริเวณ 230 บาทนะ 230 บาท แล้วทำแนวต้านอยู่ที่ตรงนี้ 239 239 ก็อย่าให้หลุดนะ อย่าให้หลุด 230 นะ ถ้าหลุด 230 เขาก็จะลงต่อนะครับ เขาก็จะลงต่อเป็นรูปนี้ เห็นปะ ปึ๊บ อารมณ์ประมาณเนี้ย นะครับ นะ ประมาณนี้นะ ดังนั้น 230 สำคัญห้ามหลุด ตัวถัดมา SCB อ่ะ หลุดเส้นค่าเฉลี่ย หลุดแนวรับ ที่ให้ไว้คือ 103 บาทนะครับ ที่ให้ไว้ 103 บาท ที่เรามองไว้ว่าเฮ้ยเขาจะขึ้นมาที่ตรง 108 ไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงเนาะ ขึ้นถึง 107 นะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็มีโอกาสลงต่อนะจ๊ะ <coughs> ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ รอดู 98 95 บาท 50 นะ ถัดมา KCE อุ้ย แนวโน้มขาลงนะครับ แนวโน้มขาลงแล้วหลุดด้วย แม่ คือ sideway มานานเนาะช่วงนี้เห็นไหม หลุด sideway แบบนี้นี่คือแบบนี้เลยนะ รอดูที่ 35 ถึง 38 เลยนะ ตัวนี้ โหดไป รอดู 42 ก็ได้อะเนี่ย 42 มีแนวต้านตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้าแบบให้โอเคเลยเนี่ย รอแถวนี้ 35 ถึง 38 นะ ไม่ดี ไม่ดี โอ้ตัวนี้หนักกว่าเดิมอีก โอ้ อันนี้หนักกว่าเดิมอีกนะ ตัว SCC นะ โอ้โห ไม่ดีนะครับ SCC มีแนวรับอยู่ที่ 244 บาทนะ 244 บาทนะครับ อย่าเพิ่งเข้าไปรับ อย่าเพิ่งเข้าไปรับนะ รอดูที่ 244 บาทดีกว่านะสำหรับตัว SCC นะครับ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับ ตอนนี้ลุ้นอย่างเดียวนะสำหรับหุ้นจะกลับขึ้นมาเป็นขาขึ้นได้ไหม ต้องดูว่าเซตที่ 1 3 7 70 แล้วกันนะ 1370 รับอยู่หรือเปล่า ถ้ารับไม่อยู่แล้วหลุด 1350 จบข่าวนะครับ ลงต่อยาวๆนะ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนักลงทุนนะ เอาไปใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนนะครับ วันนี้ประมาณนี้ สวัสดีครับ